เพื่อปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย ท่านผู้โดยสารที่ใช้ผ้าห่ม กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยด้านนอกผ้าห่ม และอีกสักครู่เราจะปิดไฟในห้องโดยสารระหว่างการนำเครื่องลง หากท่านมีความประสงค์
In case of loss of cabin pressure, the oxygen mask will be released automatically. Pull the mask towards your face and cover your nose and mouth.
ทะเล ยิ้มหวาน เย้ เข่าติดปะ
ไม่ติด กว้างมาก
ท่านผู้โดยสารคะเราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว เวลาในขณะนี้คือ 18:28 น.ค่ะ ขอความกรุณายังคงปิดโทรศัพท์มือถือและนั่งประจำที่จนกว่าเครื่องจะ
กระเป๋าใบนี้ลืมล็อกอ่ะ
ลืมเอาไปล็อก
ใช่ว่า
ไม่ไหว
นั่งเครื่องบินมาเชียงใหม่ ว้าว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเสียงอะไรเอ่ย
ฉุกเฉิน
เสียงอีย่าง
เกิดอะไรขึ้น
ตอนเนี้ยหมอกมันจะเย็นๆมันจะเหมือน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป
โอ้ อ่า อุ๊ย ระวัง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
<laughs> โอเค
เช่ารถที่เชียงใหม่ใครสนใจบริการเช่ารถนะคะ บริษัท อะไรนะ
เดี๋ยวเช็คด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวอ่านชื่อกัน
เดี๋ยวดูด้านล่างนี้ เดี๋ยวเขียนให้ด้านล่าง
เดี๋ยวเขียนให้ด้านล่าง RPM
พออีฮันมาถึงเจียงใหม่ ทุกอย่างในเจียงใหม่ก็เป็นภาษาเจียงใหม่ไปหมดเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ระวังรถ โอ้โหพุ่งกันมาแบบไม่หยุดเลย
รู้จักเวสป้าเปล่าไอ้เนี่ยมันถาม รู้จักเวสป้าเปล่าพี่มันเบรกยังไง ผมไม่รู้ อันนี้อะไรเนี่ยเซ็นทรัล
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่า
คือทริปนี้เรา จะพาท่านผู้ชม
เที่ยวห้าง
ทั้งหลายใช่
<laughs>
มารีวิวเซ็นทรัลว่าเซ็นทรัลที่นี่ต่างกับเซ็นทรัลที่กรุงเทพยังไง
มาสักไกลเลย
ต่างกับเซ็นทรัลพระรามพร้าวเอ้ยเซ็นทรัลพระรามเก้าเซ็นทรัลลาดพร้าวยังไง
กำแพงเก่าของเก่า เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา พอจะทราบประวัติกำแพงนี้ไหมเอ่ย กำแพงนี้
แจ้งหัวเลยนะแจ้งหัวสิน
ถึงแล้วโรงแรม
ตอนนี้ทะเลกำลังสำรวจอยู่ครับ สำรวจว่ามีอะไรบ้าง
Wow, yay! Colors. Pink paper.
โอเค มา
Songdok.
ได้แล้วโอเคมาเดี๋ยวป๊าป๊าแปะให้ อันนี้ทะเล ฝากรอยเอาไว้
ไปจะไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
สามคำหมดแล้ววะ
ข้าวขาหมูนี่อารมณ์ก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอะ
เออใช่
ปริมาณหรือจะสำคัญเท่าคุณภาพ
มีน้ำลำไยนะ
อ่ะฮะ
นี่กลัวกลัว
กลัว
กลัว
กลัวอะไร กลัวแตก ระวัง
กลัวแต่
กลัวแตก
กลัวแต่
ไหน ไหนทะเลฟอกจักรแลสิ ไอหมูตดเหรอเนี่ย ไอหมูตดลง YouTube เหรอ
มาปะมาล้างมือพอแล้ว
ผมไม่ชอบประเทศนี้ตรงเรื่องความไม่เท่าเทียมนี่แหละครับ คนบางคนสามารถเอารถมาจอดในอาคารผู้โดยสารได้แต่อีกหลายคนไม่สามารถทำได้